คนสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะวันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำกับข้าวค่ะเมนูที่จะทำนั้นก็คือ ตำผักกันจอ ตำน้ำพริกผักกันจอกินกับผักสดผักลวกค่ะทุกคนนี่ผักที่หนูแหม่มได้มาก็จะเป็นแบบนี้เอามาตำน้ำพริกกันเลยนะคะทุกคน หนูแหม่มก็จะใส่ส่วนผสมลงไปพวกแคบพวกหยังจังซี่ค่ะเพื่อเพิ่มความหอมความมันนะคะ ตำลงไป ให้มันละเอียดใส่ผงนัวค่ะ ใส่ผงนัวลงไปด้วยนะคะทุกคน นิดหน่อยไม่ต้องเยอะ ใส่รสดีด้วยนิดหน่อยค่ะ รสดี เดี๋ยวแต่เฮาชอบนะคะปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ตำให้มันละเอียด ก่อนที่ เราจะใส่ ทีเด็ดของเรานะคะ เราต้องตำให้มันละเอียดก่อน พวกแคบพวกหยังให้มันเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวพริกก่อนค่ะ เสียงตำก็จะ แม่สีเรือนมากๆ <laughs> เสียงตำก็สิเป็นแม่สีเรือนมากๆค่ะทุกคน เมนูกับข้าววันนี้น้ำพริกนะจ๊ะทุกคนน้ำพริกค่ะ น้ำพริกผักกันจอ ใส่แคบหมู อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารกรีนกรีนกินแล้วสบายท้อง ทีเด็ดของเราลงไปเลยจ้ะ ผักกันจอเอาไป ลวกไฟ เอาไปย่างให้มันหอมๆตัดมันเป็นท่อนชิ้นพอดีแล้วก็เอามาตำค่ะทุกคน หอมหอมนะตอนนี้ ปวดแขนมากๆ <laughs> ปวดแขนมากๆค่ะทุกคน สงสัยยกกระสอบหมู่บ้านมั้งมันเลยเฮ็ดให้ปวดแขน ยกปุ้งกีดิน บ้านคันแท่นามันเลยปวดแขน เป็นตากินบ่คะทุกคน น่ากินไหม น้ำพริกผักกันจอใส่แคบหมู อร่อย อร่อย เดี๋ยวขอซิมรสเบิ่งก่อนนะคะ มันก็จะเป็นใยๆ นี่เห็นไหม เป็นใยๆ เป็นใยๆแบบว่า ไอ้ใยผักกันจอนะ อืม ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าของเราแซ่บนัวคือเก่าคือเดิม อีสานบ้านเราขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านี่ล่ะค่ะ ขาดบ่ได้เลยจริงๆ ใส่ลงไปหนึ่งช้อน กะเอาประมาณว่าหนึ่งช้อนสองช้อนก็ว่ากันไป เสร็จแล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวค่ะทุกคน ใส่น้ำมะนาวลงไปอีกสักหน่อย มะนาวก็บ่ค่อยมีน้ำ เป็นมะนาวใหม่ น้ำมันเลยบ่ค่อยหลาย แต่ให้มันมีความหอมของมะนาว ก็ถือว่าโอเค ยั่วเข้าไปบัดนี้ อย่าตำแห้งเด้บัดนี้ ตำแห้งบ่ได้ค่ะ กระเด็นใส่ตาทันที <laughs> ตำแห้งบ่ได้ มันสิกระเด็นใส่ตาค่ะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำน้ำพริกผักกันจอใส่แคบหมู เป็นตากินบ่คะทุกคน น่ากินไหมนี่เห็นไหม น่ากินสุดๆไปเลย ตักใส่จานใส่ถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขูดเอาให้มันหมด อย่าให้มันเหลือ อืม เป็นตาแซ่บ พู้นน่ะ ได้แล้ว อุ้ยมือคือสั่น อู้มือคือสั่น ดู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  ปาดดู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 มือ ดูมือหนูแหม่มไหม มันสั่นเองมันเลยไหม นี่อยู่เฉยมันก็สั่นไหม มันต้องประคองสิ เออเศร้าสั่นล่ะ โอ้ยเป็นอย่างน้อยจังเลยค่ะมือสั่น เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใครชื่นชอบเมนูตำน้ำพริกผักกันจองกะ สามารถที่จะเอาไปทำตามได้นะคะ ง่ายๆ อร่อยมากๆเลย คลิปนี้ก็ขอกำลังแรงใจกับทุกคนด้วยนะคะ ใครชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนูแหม่มทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ